เปิดมาในตอนที่สองภาพก็จะเห็นพระเอกและคุณน้า ซึ่งพระเอกก็ได้ถามคุณน้าว่าหนังสือในมือของคุณน้านั้นคืออะไร และคุณน้าก็ได้ทำหน้าจริงจังและบอกว่านี่คือเหตุผลที่คุณน้ารอดมาจากต่างโลก หลังจากที่คุณน้าได้อ่านหนังสือนั้นแล้ว และพบว่าเกม Guardian Hero นั้นอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยกว่า หลังจากที่คุณน้าเห็นอย่างนั้น คุณน้าก็ได้ออกไปนอกหน้าต่าง แล้วคุณน้าก็ได้ระเบิดพลังออกมา กับตะโกนว่าทำไม Guardian Hero นั้นไม่ได้อันดับหนึ่ง พระเอกที่ได้เห็นพลังของคุณน้าก็ตกใจ หลังจากนั้นพระเอกของเราก็ได้ถามคุณน้าว่าเคยเล่นเกมแนว อาร์ พี จี รับ quest หรือเปล่าคุณน้าก็ได้บอกพระเอกของเราว่าเคยเล่น แต่ว่าคุณน้านั้นชอบลืมว่า quest นั้นให้ทำอะไร แล้วคุณน้าก็ได้พูดว่าเรื่องราวที่ต่างโลกก็มีเรื่องคล้ายๆแบบนี้แหละ หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ต่างโลก เห็นถึงชาวบ้านนั้นกำลังไล่คุณน้าอยู่เพราะคิดว่าคุณน้านั้นเป็น monster พระเอกก็ได้ทำหน้าแบบว่า หลังจากที่คุณน้านั้นเคลียร์กับคนในหมู่บ้านเรียบร้อยแล้ว ผู้ใหญ่บ้านก็มีเรื่องที่จะไหว้วานคุณน้า คือการไปปราบมังกรเพลิง ซึ่งต้องใช้ดาบเทพน้ำแข็ง ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็ได้บอกคุณน้าว่าดาบเทพน้ำแข็งนั้นอยู่กับเด็กสาวเผ่าน้ำแข็ง ซึ่งภาพก็จะฉายให้เราเห็นถึงเด็กสาวเผ่าน้ำแข็ง ซึ่งเธอมีชื่อว่าเมเบลเลเบล ซึ่งเธอก็ได้บอกกับคุณน้าของเราว่าเธอเคยไปดูดอกโบวะโบวะที่ยอดเขากับคุณแม่ แต่คุณน้านั้นก็ไม่สนและตรงดิ่งไปฆ่ามังกรเพลิงเลย โดยที่ไม่ใช้ดาบเทพน้ำแข็ง พระเอกก็แบบอืม หลังจากนั้นคุณน้าก็ได้มาบอกผู้ใหญ่บ้าน ว่ามังกรเพลิงนั้นโดนคุณน้ากำจัดแล้ว หลังจากนั้นก็มีของมาส่งที่หน้าบ้านของพระเอก นั่นคือเซตเกม Sega Saturn และเกม Guardian Hero ซึ่งพระเอกก็ได้ให้คุณน้าเป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลัง ซึ่งคุณน้าก็ทำหน้าแบบเหวอ จากนั้นก็ได้ยิ้มออกมาด้วยความดีใจ หลังจากนั้นพระเอกกับคุณน้าก็ได้เล่นเกม Guardian Hero ด้วยกัน จากนั้นพระเอกก็ได้ถามคุณน้าว่าที่ต่างโลกนั้นมีประเพณีการฉลองปีใหม่หรือเปล่า จากนั้นคุณน้าก็ได้ฉายภาพในต่างโลกให้พระเอกนั้นดู จากนั้นภาพก็ได้ตัดที่ต่างโลกในงานฉลองวันปีใหม่ของคนในต่างโลก ซึ่งพระเอกที่เห็นก็ได้ชมคุณน้าว่าคุณน้านั้นมีเพื่อนเยอะจังเลย แต่ความจริงแล้วนั้นคุณน้าของเรานั้นได้นั่งโต๊ะแยกจากคนอื่น และก็ได้กลับห้องไปนอน ซึ่งพระเอกก็ได้บอกว่าคุณน้าไม่คิดจะไปฉลองกับคนอื่นหรือว่าหาสาวหน่อยหรอคุณน้าก็ได้บอกว่าไม่ละและพระเอกก็ทำหน้าแบบว่าอืม หลังจากนั้นพระเอกก็ได้ชวนคุณน้าของเรานั้นเล่นเกม Sega Saturn หลังจากที่เล่นเกมไปได้สักพัก คุณน้าก็ได้บอกว่าเมเบลนั้นได้มาที่ห้องของคุณน้าด้วยทำให้พระเอกปิดเกมและคุณน้าเปิดให้ดูอย่างไว ภาพก็จะฉายเราเห็นถึงเมเบลที่มาหาคุณน้าที่ห้อง ซึ่งเธอก็ได้ถามว่าต้องทำยังไงถึงจะแข็งแกร่งเหมือนคุณน้า ซึ่งคุณน้าก็ได้บอกเธอว่าใครเป็นคนกำหนดล่ะว่าเธออ่อนแอ ไม่ต้องไปสนใจคำพูดของคนอื่นละพระเอกก็ได้ชมคุณน้าว่าพูดดีจังเลยนะครับคุณน้า และด้วยคำสอนของน้าก็ทำให้เมเบลนั้นเปลี่ยนไป หลังจากนั้นพระเอกกับคุณน้าก็มาซวยมาม่าข้ามปีด้วยกัน หลังจากนั้นภาพก็จะฉายเห็นถึงผู้หญิงคนหนึ่งนั้นที่จ้องมองคุณน้า ซึ่งเธอก็ได้บ่นคุณน้าว่าต้องเป็นคนบ้าแน่ๆและเธอก็จะไม่เดินผ่านถนนเส้นนี้อีก แต่ทันใดนั้นพระเอกก็ได้ทักเธอเหมือนว่าจะเป็นเพื่อนสมัยเด็กของพระเอก ซึ่งเธอก็ได้เรียกชื่อพระเอกทาคาฟุมิ แล้วเธอก็ได้คุยกับพระเอกของเราและถามถึงเรื่องวัยเด็ก จากนั้นก็มีลมแรงผ่านมา พระเอกก็ได้ชวนเธอไปที่ห้อง ซึ่งเธอก็ตอบตกลงแต่ขอเอาของไปเก็บก่อน หลังจากนั้นเธอก็ได้มาที่ห้องของพระเอก แต่ว่าพระเอกนั้นไม่อยู่ เธอจึงเข้ามารอพระเอกในห้อง แต่ทันใดนั้นเธอก็ได้เจอเส้นผมของใครคนหนึ่ง หลังจากนั้นคุณน้าที่ใช้เวทลมได้บินกลับมาเห็นพอดี หลังจากนั้นคุณน้าก็ได้พุ่งเข้าไปหวังที่จะลบความทรงจำของเธอ แต่พระเอกนั้นก็ได้เข้ามาช่วยไว้ทันพอดี หลังจากที่เรื่องนั้นคลี่คลายแล้ว เธอก็ได้บอกพระเอกว่าเธอเห็นคุณน้าของพระเอกนั้นพูดคนเดียว ซึ่งพระเอกก็ได้อธิบายว่าคุณน้านั้นเพิ่งกลับจากต่างโลกและสามารถใช้เวทมนต์ เธอจึงขอให้คุณน้านั้นทำให้ดู ซึ่งคุณน้าก็ได้บอกว่ายอดวิดีโอของคุณน้านั้นมีเข้าชมถึงสองล้าน จะให้ทำให้ดูฟรีๆมันก็ยังไงยังไงอยู่ ซึ่งคุณน้าก็ได้พูดว่าเธอชอบพระเอกอย่างนั้นเหรอ ซึ่งเธอก็หน้าแดงและตอบปัดๆ พระเอกก็ได้พูดว่าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เป็นแค่เพื่อน ซึ่งเธอก็เฟลกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นคุณน้าก็ได้พุ่งเข้าไปเพื่อที่จะอ่านความทรงจำของ ซึ่งคุณน้าก็ได้พูดว่าไปเปลี่ยนชุดก่อนมาด้วยสินะ ซึ่งเธอก็ได้พูดว่าคุณน้านั้นรู้ได้ยังไง หลังจากนั้นเธอได้ถามว่าคุณน้านั้นเป็นใครกันแน่ หลังจากนั้นคุณน้าได้พูดว่าฉันน่ะก็แค่น้าคนหนึ่งที่กลับมาจากต่างโลก แต่คนส่งของนั้นก็มาขัดจังหวะความเท่ของคุณน้า ซึ่งคำตอบของคุณน้านั้นก็ทำให้เธอโกรธเป็นอย่างมาก เอาละครับนี่ก็เป็นทั้งหมดสำหรับการสปอย สุดยอดคุณน้าจากต่างโลก หรือว่า Isekai Ojisan part สองนะครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผมสปอยอนิเมะต่อไปนะครับ